ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับ วันนี้นรยาครับลงพื้นที่ ดูด่านตรวจปัสสาวะนะครับของสภ.เมืองนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับ วันเสาร์ที่ 20 นะ พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 นะครับ 66ท่านผู้ชมครับ เนี่ยดูนะ เต็มคันเลยครับตอนนี้นะ เต็มคันรถเลยนะครับ นี่ คัน นี้เราอยู่ถนนมาลัยแมนนะครับท่านผู้ชมครับ ดูทีครับ นี่ฮะสถานที่นะครับ ตอนนี้เป็นสถานที่นะครับตรวจปัสสาวะนะครับท่านผู้ชม
ท่านเป็นตำรวจ
ที่เราแสดงตนให้ผมอยากรู้
อันนี้เอ้า
ครับประมวลจริยธรรม
ชื่ออะไร
ผมไม่จำเป็นต้องแจ้ง
ขอชื่อฮะ
ครับ
ฮะ
ผมไม่จำเป็นต้องแจ้ง
นี่นะ
ผมไม่จำเป็นต้องแจ้งนะ
นี่นะ
อันนี้
เดี๋ยวถามดีๆ
ผู้คุมด่าน
ผมถามดีๆครับท่านเอ้ย
อัน
คุณผมถามคุณดีๆสภ.
นี้ผู้คุมด่านใช่ไหม
เมืองนะครับนครปฐม
เดี๋ยวไปดูป้ายแล้วโทรหาผู้การดู
เอ้า คุณใช้อำนาจอะไรครับในการตั้งด่านตรวจฉี่
ครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
คุณพูดรีบเรื่อง
นี่นะท่านผู้ชมครับดูนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับดูนะครับ สถานที่นะฮะเดี๋ยวผมส่องไฟให้ท่านผู้ชมดูทีนะครับ ดูนะฮะ เหม็นหึงเลยครับท่านผู้ชมครับเหม็นหึงเลยนะครับเหม็นหึงเลยนะฮะ ซึ่งไม่เป็นไปตามระเบียบนะครับของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับมาตรา183 184และ185นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ นี่ฮะแก้วนะฮะ ขวดน้ำแก้วนะฮะท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมครับดูนะฮะ ผู้คุมด่านวันนี้ท่านใดครับ ผู้คุมด่าน
ลอง
รองใช่ไหมฮะไหนเรารองอยู่ไหนฮะ ท่านรองอยู่ไหนครับ
เลิกแล้วพอได้เวลาผมเลิกผมครับ
ฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เห็น ทางทีมงาน ฮะก็เลิกเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ทางประชาชนนะครับตรวจฉี่ ตรวจปัสสาวะในป่านะฮะเป็นจำนวนมากแล้วก็โดนควบคุมตัวนะฮะ โดนควบคุมตัวนะฮะไป บนท้ายรถกระบะนะฮะเป็นจำนวนมากนะหลายคนเลยนะครับท่านผู้ชม ดูนะฮะดูความพร้อมนะฮะระเบียบ นะฮะ ดูระเบียบนะฮะของท่านผบ.ตร.นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะโทรหาท่านผู้การนะฮะเดี๋ยวดูนะพี่ บก304นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ป้ายนะฮะเมื่อกี้ที่เก็บเข้ามานะฮะ อันนี้จะไม่ใช่ หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็น034นะครับท่านผู้ชมครับ นะ 034นะฮะ ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศสดๆครับณศูนย์ไลแมนนะฮะ สภ.เมืองนครปฐมนะครับท่านผู้ชม นะฮะ150 เมตรก็ไม่ได้นะครับ มีกลวยยางแค่ ในระหว่างนี้เองนะนิดเดียวนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายนะฮะนิดเดียวเองฮะตัวนี้ นะครับท่านผู้ชมครับดูนะฮะ ก็ได้ผู้ที่ ประชาชนนะขึ้นท้ายรถกระบะเป็นจำนวนมากนะฮะ นี่ท่านรองกลับเลยใช่ไหมครับ ผู้คุมด่านกลับไปแล้วใช่ไหมครับ ผู้คุมด่านกลับยังฮะกลับไปแล้วใช่ไหมฮะ กลับที่สน.นะสภ.นะ เดี๋ยวเราจะ ต้องทำหนังสือนะฮะถึงผู้บังคับการทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไป ชมนะฮะ สถานที่ตรวจเยี่ยวนะ สถานที่ตรวจเยี่ยว เดี๋ยวผมจะทีมงานจะไปที่สถานีนะฮะ
ไปใช่ไหมพี่
เดี๋ยวนำเรียนผู้การอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยว ครับ ตั้งกี่ชั่วโมงแล้วครับท่าน
กำหนดไว้2 ชั่วโมงพี่ได้เวลา
2 ชั่วโมงเองเหรอ นี่ ด่านตรวจฉี่นี่เราได้อนุมัติจากผู้บังคับการใช่ไหมฮะ อนุมัติใช่ไหมฮะ
ปวารณาผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย
คำ
ด่านเพื่อป้องกันอาชญากรรมครับ
สั่ง อาชญากรรมกับตรวจฉี่
เอาแล้ว
นะหรือว่า
เวลาอาละวาดนี่มันเป็นไง
ไม่ใช่คืออาชญากรรมคืออาชญากรรมนะ ถ้าตรวจปัสสาวะคือตรวจปัสสาวะใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมเข้าไปดูอันนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านในอีกครั้งนะฮะ นะ นี่ฮะสถานที่นะครับ ซึ่งไม่เป็นไปตามระเบียบนะครับของกระทรวงสาธารณสุขเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะนี่ฮะแก้ว พลาสติกนะฮะ แก้วนะฮะท่านผู้ชมครับดูเลยครับแก้ว
มีดใครวะเนี่ย
เนาะลวงมีดปอกผลไม้นะฮะ ดูนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับดูนะโอ้ นี่นะฮะ ครับหลักฐานนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหกิน นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ดูด้วยกันเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ร่องรอยทั้งนั้นเลยนะฮะ ซึ่งไม่เป็น ไปตามระเบียบนะฮะที่ต้องสุขลักษณะนะฮะ นี่นะฮะของสภ.เมืองนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูทีนะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูรอบๆนะฮะ นะ ตรงนี้ก็อาจจะประจำเลยบ้างฮะ ป่าราบเลย โอเคนะฮะไม่ใช่ เดี๋ยวเราคงจะไปที่สภ.เมืองฮะอันนี้ฉี่ยังสดๆอยู่เลยนะฮะ ยังสดๆอยู่เลยนะฮะ นี่ฮะดูนะฮะท่านผู้ชมครับเห็นกันนะ ครับ นี่นะฮะตรงนี้มหาศาลเลยนะครับท่านผู้ชม ห้องน้ำนะ ไม่เป็นไปตามระเบียบสุขาลักษณะ ดูนะฮะ เมื่อกี้นี่เต็มเลยฮะบริเวณนี้นะฮะประชาชน เยอะมากนะ ท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ระวังรถระวังรถเข้ามา
รู้
เอเข้ามาก่อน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 
ต้องตัวนะ
อันนี้น้องผู้หญิงเป็นอะไรครับ
นี่นะเอาน้องผู้หญิงขึ้นรถ
ไม่อันนี้พี่ต้องเข้าใจว่า
เดี๋ยว
เจ้าหน้าที่เขาจะพาน้องเขาไปเพราะแฟนเขามีฉี่
อ๋อ
ก็อธิบายเมื่อกี้ผมถามเขาไม่ตอบอะไรไงผมก็เลยไม่รู้
เราก็ต้องไปโรงพยาบาล พี่ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆก่อนต้องใจเย็นๆก่อน
นั่นแหละ นะครับ
เดี๋ยวเราต้องตามไปโรงพยาบาลไปดูว่าเจ้าหน้าที่ทำถูกต้องไหม
โรงพยาบาลเมืองนครปฐม
ตามไปโรงพักด้วยเพราะว่ารถคันรถจังหวัดตรังนะเขาบอกว่า เขาถูกจับเป็นคน
ไม่โรงพักไปอยู่แล้วโรงพักไปแล้ว
ไปอยู่แล้วครับ
ครับ โอเคอันนี้ต่างด้าวใช่ไหมอันนี้ต่างด้าวใช่ไหม
เสียงไว้เลยครับภาพเรื่องงานนะครับ มันจะได้เห็นภาพด้วยไง
ไม่นี่
เสียงยังไม่พอหรอก
ไม่รถเขา
อัดภาพขึ้นรถไป
รถน้องเขารถน้องเขา
รถน้องเขาพี่
อันนี้รถน้องเขารถน้องเขา
รถน้องเขาพี่
อันนี้รถน้องเขา
ไม่รถแฟน
อันนี้รถน้องเขา
แฟนเขาโดนจับไป
ก็ได้ มันดึงเขาเข้าไปทำไมล่ะ
<coughs> รถน้องเขา
เขาจะสิทธิ์ของเขาเขาจะไปหรือไม่ไปก็สิทธิ์ของเขาเขาไม่ได้โดนจับ
ทิ้งเขาไว้ทำไมอ่ะเขาพาเขาไปอยู่ในที่ที่โรงพักมันปลอดภัยกว่านี้
ครับว่าติดต่อญาติอยู่มันบังคับเขาไปได้ยังไงเขากำลังติดต่อญาติอยู่
ถูกต้อง อ๋อ
ถ้าเกิดเขาไม่มีคนดูแลเนี่ย
แล้ว
คนละ
ข้าง
อันตราย
มุมคนละมุมถูกต้องครับมองคนละมุมมองคนละมุมถูกต้อง
หน้าเป็นไงข้างหน้า ข้างหน้าเป็นไง
ผมไม่อยากทิ้งใครไว้นี่แล้ว
ข้างหน้าคือถามหรือยัง
เขาโดน เขาโดนจะเขาเอาไปโรงพักแล้วเขาบอกว่าจะมีทางช่วยเหลือได้ไหมเขาบอกว่า
อ๋อ
ให้เขาบันทึกว่าปล่อยตัวมาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเราไปโรงพักกัน
อ๋อ แนะนำแล้วใช่ไหม
ได้แนะนำแล้วเขาไม่สามารถที่จะกักขังได้ผมแนะนำแล้ว
อ๋อแนะนำแล้วเนาะ โอเค อ๋อครับครับครับ
รอพวกเราไปโรงพักก่อน เขามาจากตรังด้วย
ครับ
เราไม่ใช่คนที่นี่เขา
เออนี่
คนต่างจังหวัดนะคะเราไม่รู้ว่า
ครับ
อธิบายให้
โรงพักอยู่ตรงไหนอะค่ะ
ครับ
บรรณาธิการข่าวเราฟังได้เลยว่าเหตุมันเกิดยังไงนะ
ครับ ครับ อ๋อมาจากตรังใช่ไหมแล้วนี้มาจากตรังครับ ตัวนี้ลูกชายใครเป็นคนขับนะ
ผมครับ
อ๋อหลานเป็นคนขับเองแล้วลูกชายเป็นคนนั่ง
หลาน
ที่มาดีหลานหรือใคร
หลานเป็นคนนั่ง
หลานครับหลาน
เราจะตามไปที่โรงพักไหม ถ้างั้นตามไปได้เลยนะครับ
ตามไป
เป็นคนขับไหมครับ
อยู่ตรงองค์พระปฐมเจดีย์
ครับ
คนไม่
นะครับโรงพักนคร
ไอ้คนที่คน
คนที่โดนไปตรวจฉี่เป็นคนขับไหมครับ
ไม่เป็น
นั่งข้างใช่ไหมครับไม่ใช่คนขับใช่ไหมครับ
นั่งข้างไม่ใช่คนขับ
ครับแล้วไม่นี่ผมถามจากข้อมูลเฉยๆครับ
โอเค
ได้ครับไปไหมถ้าจะไปไปได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกผมเลิกกันแล้วจะไม่มีตำรวจอยู่ที่นี่แล้วนะ ถ้าจะตามไปได้เลยครับ
ไปที่โรงพักเลยไปที่โรงพักนะไปที่โรงพัก
ผมจะรู้เองแล้ว
ไปที่โรงพัก
ตามไปได้เลยเพราะว่า
เห็นแต่ชื่อนะอยู่ในกล้องผมแล้วนะผู้ด่านนะพันตำรวจ
งั้นเดี๋ยว
ไปที่โรงพักนะ
โทนะผมจำชื่อไม่ได้นะแต่อยู่ในกล้องนะแต่ผมยังไม่เจอผู้ควบคุมนะ เนี่ยมันเกิดปัญหาเนี่ยครับโน่นอยู่ข้างโน่นเนี่ยออกป่ามันมีรูอะไรออกมาทำไมมันหลั่งออกมาเยอะจัง
เรา
อ้าว
เราจะไปไหมถ้าไปเดี๋ยวผมจะ
โน่นน่ะมัน มายังไงเยอะแยะมากมายนะฮะ
อ้าว
องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
นู่นเหรอ
ใช่
วิ่งเส้นเนี้ยไปพอถึงถือว่า
ในป่านั้นก็มีรังอีกเหรอ
เดี๋ยวไปดูดิเดี๋ยวไปดูดิ
มีอะไรกัน
โอ้เกลือนเลย
ไอ้ตรงนั้นจุดหนึ่งใช่ไหม
ได้นู่นมันเอาไปขังไว้ในรถข้างหลังนู่นในตานู่น
เหรอ
รถเลยอ่ะรถส่วนตัวทั้งนั้นเลยเต็มเลยอ่ะแล้วเอากุญแจแล้วก็ใบขับขี่เข้าไปเนี่ยคันแท็กซี่เนี่ย
โอ้เหรอ อ๋อยึดเข้าไปอีกเหรอ
พี่ระวังรถระวังรถ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ข้ามถนนก่อนข้ามถนนก่อนนะ นี่เป็นต่างด้าวใช่ไหม แล้วคนงานเหรอ ไปได้ไหม พูดไทยได้ไหม
ไอ้จะใช้ล่ามไหนวะเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้พูดโอเค
ฮะ
คนไทยไม่ได้ครับ พูดไทยไม่ได้
ไม่ได้เลยเราพูดได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เราพูดได้ใช่ไหม
ได้แน่หน่อย
นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
ได้
ขอพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะตอนนี้ที่เขาเรียกเรามาทำอะไร
ทำอะไรนี่มาที่นี่ไปตรงลงไก่
ลงไก่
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 ลงไก่ลงไก่
มันมาจากทำงานใช่ไหม
ใช่
อ๋อมาจากทำงาน
ลงไก่ทำงาน
เลิกงานแล้ว
ทำงานแล้วทำงานแล้วทำงาน ไม่มีตลกงาน
โอเคจะกลับบ้านใช่ไหม
นายจ้างงานไม่ให้
อันนี้จะกลับบ้านใช่ไหม
ไม่มีบ้าน ไม่มีตังค์เข้าไม่ได้
นี่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่บนถนนไรแมนนะครับ พื้นที่ของสภ.เมืองนะครับนครปฐมนะครับท่านผู้ชม พี่โดนอะไรครับ
ไปนะครับ
เป็นไรเหรอครับ
คนขับ ไปแล้วเพื่อนนะครับเพื่อนไปแล้วครับ
ตำรวจเอาไป
ใช่ครับเขามีอยู่สองคันแต่ว่าคันนี้เขาทิ้งไว้แล้วก็อีกคันหนึ่งเขาไปแล้วครับ ก็เอาคนขับรถผมไปด้วยใช่ครับ
แล้วน้องขับได้ไหมล่ะ
ขับไม่ได้เลยครับคันนี้ครับเพราะผมไม่เคยขับเลยครับรุ่นนี้
เขาตรวจตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับอยู่ดีเขาก็เรียกตรวจแล้วก็ไปตรวจข้างในนู้น
ก็เดี๋ยวตามพี่ไปหน่อยป่ะเขาตรวจตรงไหนเมื่อกี้
ตรวจข้างในเลยครับ
มาไปครับเข้าไปดู เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับทั้งสองฝั่งนะครับท่านผู้ชมครับสองฝั่งเลยนะ ไป
ตรวจหน้ารถข้างในครับ
หน้ารถคันนี้นะ
ข้างในเลยครับ
ไฟไม่สว่างแล้วไฟไม่ได้ชาร์จแบตนะ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นทำเลนะฮะ เป็นทำเลเลยนะฮะอันนี้คันนี้เขาคนขับไปแล้วนะ
ไม่ใช่คันนี้ครับคนขับผมคันนู้นครับ
เอาคนขับคันนู้นแต่คันนี้
รถตำรวจครับ
อ๋อรถตำรวจ
หนีไปแล้วครับ
อ๋อตำรวจหนีไปแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อเขาจอดทิ้งไว้ไหนนะตรวจตรงไหนชี้หน่อยชี้หน่อย
ตรวจเนี่ยครับตรวจบริเวณนี้ครับซ้ายขวามือเลยครับ
อ๋อนี่นะครับครับ
ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยครับ
นะฮะ
ตรวจ
นี่นะฮะอุปกรณ์นะครับ พลาสติกนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ไฟก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้รอยฉี่ใหม่ๆเลยฮะ รอยฉี่ใหม่ๆเลยฮะ รอยฉี่ใหม่ๆเลยนะครับ
วันนี้จะมาส่งกล้วยนครปฐม
นะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ร่องรอยนะครับท่านผู้ชม ถ้วยฉี่นะครับเกลื่อนกลาดไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับแล้วคนขับ
นี่ฮะ
ตำรวจเอาไปมันเมื่อกี้
นี่ก็ใช่นะครับท่านผู้ชมครับ รอยเดินนะฮะรอยเดินฮะถ้วย ขวดน้ำนะครับขวดพลาสติกนะครับ เต็มเลยครับ ยังตลาดนัดเลยครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับขาเข้าขาออกครับถนนอะไรแมนนะฮะ ดูนะดูนะครับนี่ครับใช่หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ใช่หมดเลยครับ นะฮะ จริงๆตามประกาศนะครับของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาต้องมี ห้องน้ำนะครับที่มิดชิดและสะอาดนะครับ อันนี้ก็ พรบความสะอาดนะฮะนี่ก็ใช่นะครับยังเป็นฉี่อยู่ครับ อย่างมีรอยฮะรอยใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชมครับรอยใหม่ๆเลยนะฮะนี่รอยใหม่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวเอาไฟออกนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับมีถ้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะเดี๋ยวนี้ผมพาดูนะครับ หลักฐานนะครับบริเวณนะฮะ ที่เขา ตั้ง ด่านนะฮะเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์ว่า เป็นด่านป้องกันอาชญากรรมนะครับ นะแต่ มีการตรวจปัสสาวะนะครับ นี่ฮะไม่ใช่เลยครับท่านผู้ชมครับ ขวดแก้วทั้งนั้นเลยครับทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เห็นได้เลยครับ นะฮะยังรอยใหม่ๆเลยครับ เต็มเลยครับ ทั้งรองก็ ไปหมดเลยครับ เห็นทางผู้สื่อข่าวลงทีมงานลงไปหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่นะ นี่ก็ใช่ครับโอ้โห นะฮะ ถ้ามาพื้นที่นครปฐมเนี่ยไม่รอดนะครับท่านผู้ชมไม่รอดนะฮะ ไม่รอดนะครับ นะฮะใช่หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่กล่องนะฮะกล่องนะฮะ นะฮะท่านผู้ชมครับดู โอ้โหครับ ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมดูนะฮะตอนนี้ อยู่บนถนนบารายแมนนะฮะ ไอ้เพื่อนเป็นคนขับใช่ไหมเพื่อนเป็นคนขับนะ
ใช่ครับ เป็นรุ่นพี่ในหมู่บ้านครับ
ไม่เป็นคนขับรถมาใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องขออนุญาต ถ่ายทอดหน่อยนะ
ครับ
น้องเผยแพร่ได้เนาะ
ครับได้ครับ
น้องมาจากไหนนะ
น้องผมมาจากด่านช้างสุพรรณนู่นนะครับ
โอ้ด่านช้างสุพรรณเนาะ
ครับ
ไปส่งกล้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี่เห็นเขาตั้งด่านฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เขาตั้ง
หรือตั้งสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลยครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับข้างหน้าข้างหลังนู้นนะครับ
อ๋ อทั้งสองฝั่งทั้งขาเข้าขาออกเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วเพื่อนมาก็เสพ
แล้วรถอยู่ข้างในนี่รถ
เพื่อนเคยเล่นยาไหมเคยเสพยาไหม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
แล้วพี่หนุ่มแล้วรถในนั้นรถเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่หนีครับไปดูครับไปดูเมื่อกี้ลืมดูพรบมาดูนี่เจ้าหน้าที่ทิ้งไว้
รถเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เขา
พอเห็นทีมงานเรามาก็ทิ้งเลย
ทิ้งรถเลย
ทิ้งรถเลยทิ้งรถเลยนะฮะเดี๋ยว ข้างในนี้เมื่อกี้นี้ผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูเลยนะครับ ว่ามีอุปกรณ์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยฮะเยอะแยะมากมายเลยฮะ
นี่คือมืดมากนะครับ
ครับ และรอยฉี่ยังใหม่ๆนะฮะ
เป็นสถานที่ที่เหมาะมากครับเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเราเห็นเลย
ครับเหมาะฮะเหมาะเลยฮะ
นะครับ
เนี่ยใช่หมดเลยครับนี่ลองยังเป็นรอยๆไหมฮะใหม่ๆเลยทั้งนั้นเลยนะฮะ นะฮะใหม่ๆเลยฮะ เดี๋ยวจะถ่ายนี่นะฮะรถเจ้าหน้าที่นะครับ นี่เป็นรถเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมครับรถเจ้าหน้าที่
นี่รถเจ้าหน้าที่เอามาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ
ไปดู
พอเรารถด่านเถื่อนเราลงมาลงเนี่ยทิ้งรถเลย
ดูนะฮะ นี่นะรถเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชม นะฮะทิ้งเจ้าเลยมีพรบไหมดูสิ ดูสิ
ไม่มี
นะฮะพรบไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ มีพรบนะครับไม่มี
ไม่มีพรบนะฮะ
รถคันนี้
คันนี้ไม่มีพรบนะครับ
เดี๋ยวผมจะอ่านป้ายสักหน่อยสิ
นะฮะไม่มีพรบนะครับ
ที่ผมไฟข้างหน้าหน่อยสิ
นี่ฮะนี่แป๊บนึงครับเนี่ย ไม่มีนะพรบ
นี่คือฟอร์ดเรนเจอร์นะ
นี่ฮะดูนะฮะ
ฟอร์ดเรนเจอร์ทะเบียน1ขอไข่ชกระเชอ นะครับ766กรุงเทพมหานคร
ท่านผู้ชมครับ
เราก็อยากจะรู้ว่าพรบกันนี้มันตรงกันหรือเปล่าผมไม่ได้ดู
ครับไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
นี่คือมีใบพรบก็คือโอเคเราจะได้ดำเนินการ
ครับ ครับ ไม่มีพรบนะครับรถ
ครับ
ยืนยันจากน้องนะครับเป็นรถเจ้าหน้าที่นะครับที่ทิ้งไว้นะฮะ
ยืนยันจากน้องคนที่เขาโดนเรียกตรวจนะครับ
ทิ้งไว้ ครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่20นะครับพฤษภาคมนะครับ พุทธศักราช2566นะฮะ ขณะนี้ก็ เป็นเวลา 21 นาฬิกานะครับกับอีก 59 นาทีนะครับอยู่บนถนนรายแมนนะฮะ
ไม่มีพรบนะไม่มีพรบด้วย
ถ่ายยัง ถ่ายแล้วโอเค
ครับนี่นะท่านผู้ชมครับ
แล้วบอกเจ้าหน้าที่เลยนะบอก
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นป้ายทะเบียนใช่ไหมพี่ ทะเบียนหรือว่าภาษี
เดี๋ยว
ภาษี ไม่ติด
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นน้องมีญาติมีอะไรโทรหาญาติไหม
ไม่มีเลยครับ ก็มีญาติมาเรียนอยู่การนะครับแต่ว่ามันก็ไกลอะครับ
โอ้ มันก็ไกลใช่ไหมเดี๋ยว
คนนะครับเขาบอกว่าเขาไม่สะดวกมาครับเพราะไกลครับ
ไม่ได้น้องก็ขับไม่ได้เดี๋ยวต้องหาคนมาขับเพราะว่า
เพราะ
เดี๋ยว
พอ
น้องรอ
ขับไป ต้อง พอไปส่งกล้วยมันก็ใกล้จะถึงแล้วครับหน่อยเดียวแต่ผมขับไปไม่เป็น
เดี๋ยวน้องรออยู่นี่ก่อนนะรอเขาเข้ารถนะเดี๋ยวพี่ไป
เดี๋ยวไปคุยทางโน้นก่อน
ทางนู้นก่อน ไปทางนู้นก่อน นะครับท่านผู้ชม ครับบนถนนไรแมนนะฮะตั้งทั้งขาฝั่งขาเข้าและขาออกนะฮะบริเวณ
แดงของสภ.เมืองนครปฐมนะครับ
ครับ
เป็นอะไรที่อลังการมากนะครับ
ดูนะฮะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมข้ามอีกฝั่งนะฮะ
พยายามศึกษาโตครับ
สักครู่นะครับ เนี่ย ฝั่งข้างหน้าเรานะครับข้างหน้าท่านผู้ชมนี่จะคือขาเข้านะครับมาลัยแมนนะครับมาจากสุพรรณบุรีนะฮะ ขาเข้าเมืองนครปฐมนะครับฝั่ง ทางขวามือนี่ก็จะเป็นขาออกนะครับท่านผู้ชมครับเป็นขาออกนะฮะ นี่จะเป็นขาออกนะ จะเป็นขาออกนะฮะ เมื่อสักพักนะฮะมานะครับเต็มเลยครับในป่านะครับที่ผมพาท่านผู้ชมลงไป เข้าไปชมนะครับข้างในนะฮะว่า เต็มเลยฮะเต็มเลยฮะประชาชนเต็มแล้วมีใส่รถกระบะไปฝั่งนี้เต็มท้ายรถกระบะนะฮะแล้วก็อีกฝั่งทางโน้นก็มี ใส่ท้ายรถกระบะอีกคันหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวนะฮะรถมา เร็วมากนะฮะรุ่นนี้นะฮะ รถมาเร็วมากฮะ โอเคครับ เข้ามา พื้นที่นครปฐมนี่ฮะไม่รอดนะครับไม่รอดนะครับ ตรวจทุกคนครับ ผู้โดยสารนะฮะ ไม่ว่าคนขับผู้โดยสารนะตรวจทุก คนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับเป็นป่าเลยฮะ เต็มเลยฮะเต็มเลยป่า นี่เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยว นี่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ผมหนุ่มสารยานะครับก็ลงพื้นที่นะครับทีมงานนะครับ ลงพื้นที่ในสองของสภ.นะครับเมืองนครปฐมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพูดคุยกับทีมงานทีนึงนะครับว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวผม คืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม หนังสือพิมพ์ศึกสังขยกรรมหนุ่มสารยารายงานณถนนบารายแมน จังหวัดนครปฐมครับสวัสดีครับ